สวัสดีค่ะ พี่น้อง ช่องฮักนะอีสานนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งทุเรียนน้อยค่ะพี่น้อง ทุเรียนเฮาเพิ่งปลูกไปวันที่ 22 เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ปลูกวันที่ 22 100 ต้นพอดีละพี่น้อง เนื้อที่ 3 ไร่กว่าๆ เฮาบ่ได้ปั้นโคก เฮาบ่ได้ปั้นโคกเนาะค่ะพี่น้อง เฮาให้รถเพิ่นเฮ็ดคูมาเลย ให้รถเพิ่นเฮ็ดคูแบบนี้มาเลยพี่น้อง เพราะว่ามันเนื้อที่มันอยู่ที่สูงเนาะค่ะ ให้เพิ่นเฮ็ดคูมาให้เลย บัดทีนี้ไอ้แปลงระหว่างคู พี่สาวกับน้องสาวเพิ่นก็ขอปลูกหญ้าปลูกผักนะคะ ก็ดีกว่าเฮาปล่อยไว้ว่างเปล่าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สดชื่นอยู่ค่ะพี่น้อง พูดถึงว่าเฮาปลูกนี่ เฮาปลูกตอนแลงเด้อค่ะ นี่มีต้นน้อยๆ ปลูกแซมพร้อม เพราะว่าเฮาสิ มันใหญ่ขึ้นมา เฮาสิเอาไว้เฮ็ดฮาก เอาไว้เสริมราก นี่ค่ะ นี่ละ สดชื่น พอได้อยู่ละค่ะพี่น้อง เบิ่งภาพรวมๆ อันนี้ใส่ทุเรียนน้อยเฮานี่ใส่ระบบน้ำหยดนะคะ นี่ค่ะ ระบบน้ำหยด นี่ค่ะ หัวน้ำหยด ชุ่มฉ่ำเลย อันนี้ลมแฮงพี่น้อง ลมห้าแฮง อันเอาใส่รถมา ลมมันแฮง ปลูกต้นน้อยไว้ทุกต้นนะคะ อันแปลงนี้เฮาสิเฮ็ด เฮาปลูกระยะห่างนี่8 คูณ 8เด้อค่ะพี่น้อง 8 คูณ 8ว่า เฮาสิเฮ็ด เฮาสิปลูกเป็นต้นคู แต่ว่าไอ้ต้นคูเฮาบ่ได้ลงตอนนี้แล้วค่ะพี่น้อง อีกจัก 2 เดือนพุ่นละค่ะ จังสิเน่ 2 เดือน หาทุเรียนหน่อยพอๆเลย อีกจักเดือน 2 เดือนล่ะพี่น้อง จังสิได้เอา จังสิเอามาลงปลูก คู่กันไว้เนาะค่ะเนาะ ต้นทุเรียนนี่เฮาเอาต้นน้อยไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันสิบ่มีหากขดพี่น้อง มันสิบ่มีหากขดแล้วการเจริญเติบโตมันค่อนข้างไว เพราะว่า ช่องฮักนางอีสานนี่เคยปลูก เอาต้นใหญ่มาปลูกเลยค่ะพี่น้อง บัดที่นี่เขาบอกว่าให้ตัดหากขดมันออกเนาะ เฮาก็ตัดหากขดออกพี่น้อง พอตัดหากขดออกบัดที่นี่ เอาปลูก มีความรู้สึกว่าเพิ่นบ่ใหญ่บ่ไปบ่มาบ่อีหยังจังใดเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยมีความรู้สึก